โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ Challenge of Ascension นะครับหอคอยวารีชั้นที่ 3 นั่นเองนะครับ อ่ะมาดูกันนะ ในบอสคือพี่โจนะครับโจเซฟินนะครับพาลาดินน้ำนั่นเองนะฮะก็ เงื่อนไขการชนะคือภายใน 400 turn นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู monster ในห้องกันนะครับนี่มีปัญหาแล้วนี่ อันนี้ผมว่ามีปัญหาแล้วเพราะว่า ลิสนะครับลิสเนี่ยมันฆ่าค่อนข้างยากนะฮะ จริงๆ ถ้าผมมีแอมเบอร์น่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่มีแอมเบอร์ก็ผ่านได้นะครับ โดยวิธีการเล่นเนี่ยเราก็ จะต้องใช้การบล็อก passive นี่แหละฮะในการช่วยนะครับ ส่วนตัวโจเซฟินเนี่ย เราก็ต้องยอมโดนมันติด passive ไป 1 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะผ่านได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ ใช้ทีมนี้เลยนะใช้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง โดเคบีน้ำผมไปลด speed มาแล้วเพราะมันเร็วอะมันเร็วเพราะว่า speed ต้นมัน111นะฮะ อ่ะมาดู rune กันนะครับไวโอเลนนะครับนี่ก็ชุดเดียวกับ stat เดียวกับตรงตัวที่ลงหอเฮลนี่แหละนะไม่ได้แก้อะไรนะครับ ไวโอเลนมั่วนะครับ speed HP 2 ช่องนะครับ แอนนาเวลนะครับ ไวโอเลนวิลนะครับ speed HP 2 ช่องนะครับ ก็ถึกเร็ว resist 100มีแม่นติดมานิดหน่อยนะครับแซมมานะ30 40 ก็ใช้ได้นะฮะ อ่ะจองน้ำนะครับอันนี้ผมลด speed มาแล้ว แต่ว่าจริงๆก็จริงๆอยากลดอีกนะ แต่ว่าเดี๋ยว stat อื่นมันหายนะครับ ก็เลยยังไม่ลดเพิ่มนะครับก็เป็น YO Will นะครับ Speed HP HP นะครับ ตัวนี้ต้องพยายาม หาแม่นให้ได้ในทุกช่องของ rune นะครับ เพราะว่ามันจะต้องใส่ช่อง 6 เป็น HP นั่นเองนะครับอ่ะตัวต่อไปนะครับ Sigmarus เป็น damage หลักของเรานะครับ เป็น rate กับ shield นะครับ ก็จริงๆ rate กับอะไรก็ได้นะ แล้วก็เป็น HP crit damage HP นะครับ ก็คือเน้นถึกเนี่ย เน้นถึกๆไว้ก่อนนะนี่ rune ยังไม่ได้เสริมเลย แต่ช่างมันใช้ได้นะฮะ เออร์เนสนะครับได้แอดน้ำนะครับ ตัวที่เอามาฆ่าลิสน้ำเป็นหลักนะในชั้นนี้แล้วก็อื่นๆนะครับ ไวเลนกับมั่วนะครับ speed HP 2 ช่องนะครับ อันนี้ถึกเร็วมีแม่น stat เดียวกับลงตัวลงหอเฮลนั่นแหละฮะ แล้วก็แฟกแม่น skill 3 heal skill 2อะไรก็ว่าไปนะฮะ ใส่ใส่ไปนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะ คิดว่าคงไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าจะมีปัญหาก็คือนี่ wave ที่2นะครับ แล้วก็ใน wave ที่ 3 เราก็ทน passive ของพลาดิน้ำหนึ่งครั้งก็จะสามารถผ่านได้นั่นเองนะครับ ส่วนห้องที่ 1 ไม่มีปัญหานะฮะอ่ะโอเคครับผมประมาณนี้นะฮะไปดูในห้องกันนะครับ